โอเคพี่มันอยู่ตรงบันไดชั้นสองตรงนี้
กราบสวัสดีคนดูวันนี้ก็มาพบกับผมคนเดิมคนดีนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ห่างหายนี่คือไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้เราขอเดือดๆนะครับ คนดูไปรับชมกันเลย let's go
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตายแล้ว
ตาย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 มีอีกตัวมีอีกตัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็มาดูห้องนี้
บางทีมันอาจเพื่อนมันอาจจะไม่มาก็ได้นะเว้ย
มาเก็บศพแต่ศพอยู่ตรงที่จุดออกพอดีนะครับ เราก็ต้องดึงกระเป๋ามานะครับผมดึงกระเป๋า จากใส่ตัวเราแล้วก็เอาออกมานะครับมาแบ่งๆกับน้องนะครับผม โอ้โห ตัวนี้อย่างฟูเลยนะครับผมฟูของม่วงนะครับผม ของม่วงนี่น่าจะเต็มกระเป๋าแล้วครับ โอ้โห หวานหวาน
ปะ หมวกมันอ่ะปืนอ่ะมึงไม่เอาปืนมันเหรอ วี เอส เอส อ่ะ
ฉีกแล้วเนี่ย
ปะออกไปแล้วปะพี่ออกไปแล้วนะ
โอเคพี่
ตานี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เราก็ฆ่าไปสองตัวนะครับ ก็ ตาแรกฆ่าคนที่ฆ่าน้องเรา ตาที่สองเราไปดักติ่มนะครับผม อิ่มๆเลยครับผม เราก็ไปลุยตาต่อไปเลยนะครับ let's go
นี่แหละเออประตูเนี่ยมันปิดประตูตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนตายแล้ว แม่งเข้ามาอยู่เมื่อไหร่วะ ไอสัตว์เพื่อนตายเลยเจอวิกเตอร์ ลองใช้กุญแจเปิดดูดิ ไหนดูดิหุยอะไรอ่ะโอ้โหถังน้ำมันไอสัตว์ โถ่เอ้ย
เราก็เปิดทุกกล่องนะครับในห้องที่เราเปิดกุญแจนะครับ เปิดดูแล้ว โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ ผมก็ คิดว่าเราน่าจะกลับกันดีกว่านะครับผม
โถ่เอ้ ย
โอเค ได้มาเท่าไหร่อ่ะ โอ้ ได้มาหนึ่งแสนเจ็ดนะครับผม ตาต่อไปเราก็จะไปแฝงนะครับผม แฝงช่องเขานะครับ
เฮ้ยนั่นคนนะเนี่ยไอสัตว์ ไม่คนก็แฝงอ่ะ เฮ้ยคนคนคน บอกแล้ว <laughs> ตายตายหนุ่ม เพื่อนเองมีไหน เพื่อนเองมีไหนหนุ่ม เพื่อนเองมีไหนไม่รู้กูขอรูทก่อนแล้วกัน เอ้า ตามกูมาเพื่อน เราต้องฆ่ามัน ตายตายตาย ปืนอะไรวะ โอ้โห
เล่นแฝงก็เจอเซตกำกับนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ โอเค หลังจากนี้ผมก็จะออกไปแล้วครับ ไปลุยตาต่อไปเลยละกัน
ปั๊มยาวอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยพี่ไม่รู้มุมนั่นไง อืมมึงทำไมไม่ขึ้นล่ะกูจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยคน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 น้อง อุ้ยเซ็ต
ตัวไหนอ่ะ
อยู่อยู่เนินไอ้เหี้ยกูตาย กูไม่ยิงกับมันไงกูยิงยิงยิงเสร็จแล้วกูก็ หนีมันไง นั่นไง
เอวันจะทำงาน
หัวเลยน้องมึงต้องยิงแล้วเร็วๆนั่นไงกูว่าละ
โอ้โหไอ้ภาพ
มึงทำอะไรเนี่ยโอ้
มันมาเช็คศพผม ยังไง
อุ้ย ไอ้เหี้ย
แม่งนอน
เออมันนอน
ไอ้เหี้ยมีอีกตัว
เรียบร้อย หลบปั๊มยาก่อนพี่
กูบอกแล้วกูเอาปืนดีๆมา ไม่ได้แจกกูหรอก
หลังรถพี่ ระเบิดอีกวะ
อุ้ย
เขามาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยเขาอาจจะย่องมาหรือเปล่าปะโถเอ้ยกูตายเลยละกันโอเคเราไปลุย ตาใหม่ดีกว่านะครับผมตานี้ผมเอาฟอลเจาะสี่มานะครับผมไปลุยช่องเขานะครับผม ไปโซโล่ด้วยนะครับใจแกร่งกล้าจริงอุ้ยเจอคนครับผม อือหือไอ้เหี้ยดิดขึ้นฟ้าสุดเลยครับผมผมพยายามกดละอืมขอไปเลยละกันโอเค ตายตัวหนึ่งแล้วครับผม กดค้างแม่งโคตรดีดเลยเคาะไปก่อนเลยแล้วกัน โอเคเตรียมกระสุนนะครับ เราก็จะไปเดินเช็คดูนะครับว่าข้างหน้ามีเพื่อนเขาไหม ถ้าไม่มีเราก็จะเก็บของนะครับผม โคตรอันตรายเลยครับแม่งย่าๆอย่างเงี้ยเยอะ โคตรอันตราย อุ้ยนั่นไงกูว่าละอือหือ ยิงกูไม่โดนหรออืมกูก็ยิงมึงไม่โดนเอ้ยกว่าจะโดนนะครับผมโอ้โห พยายามเล็งหัวนะครับกว่าจะกดลงนะครับผม ตามที่เห็นเลยครับ ปืนแรงแต่โคตรดีครับผม เราก็ขอจังหวะถูๆไถๆพี่เขาหน่อยนะครับ ขอรูทของหน่อยนะครับพี่ โอเค เอ็ม พี เอ็กซ์ โอเค รูทอย่าง รวดเร็วครับผม โอเค มีคนมานะครับผม เหมือนมีคนมาอีกนะครับ ไอ้เหี้ยเขามาล็อกกำแพงมาเลยหรือ อาจจะเป็นเพื่อนเขานะครับ เขามากันสามคนหรือเปล่า เขาไม่รู้ครับผม สังหารโหดครับผม อืม ไอ้หนุ่มเดินยิง เอ้ย โดนยิงแล้วแม่งยังเดินอีก โอเค ขอเก็บศพ ศพพี่เพื่อน เอ้ย ศพที่ผมยิงตัวแรกนะครับผม โอ้โห เกาะห้าใช่ไหมครับผม เกาะลิกห้า เขาเอา เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาแล้วครับผม โอเค อิ่มๆเลยครับผม โอเค ผมจะเปลี่ยนลิกเขาแล้วครับผม ดูศพเพื่อนเขาอีกตัว โอ้โห เอส เค เอส นะครับผม พอได้นะครับผม สโคปของเขาเนี่ย พอได้เงินอยู่นะครับผม โอเค แล้วก็ เฮ้ย ตกใจหมดกู เก็บของทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะ ออกแล้วสิครับ รออะไร เคลียร์ scav ให้หมดนะครับผม โอเค เราผ่าน อาร์ วี ไปแล้วครับ เช็ค อาร์ วี ไม่มีใครครับผม กินยาแก้ปวด กินน้ำ เราจะผ่านโรงงานเล็กนะครับ เฮ้ย เราเช็คดูนะครับ มี scav นอนตายเกลื่อนกันหมดเลยนะครับ เฮ้ย ตายเกลื่อนกันสองตัวนะครับผม โอเค เราต้องพยายามเช็คครับผม หอคอยไม่มีใครนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ นั่นไงครับ เหมือนมีเสียงอยู่ข้างหน้าผมนะครับ โอ้ เขากำลังวิ่งมาวะ โอ้ เขาเราเช็คเรียบร้อยเต็มหัวไป ไหนดูดิพ่อหนุ่มมีอะไรมั่งอะ ว้าว สกาเว้ย กับ เอ เค สกา สโคป สโคปเท่าไหร่วะ สโคปโคตรไกลแล้วกันอะ โห พ่อหนุ่มนี้ ของใครวะเนี่ย เต็มเลยครับผม อิ่มๆแล้วครับผมวันนี้ ขอตัวรุดก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็รุดเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออกเลยครับผม ได้แต่เดินนะครับผม บันเทิงเลยนะกูเหลืออีกสิบนาทีนะครับผม ใช้เวลาคุ้มจริงๆนะครับผม ครึ่งชั่วโมง เอาซะผมอิ่มเลยนะผม ช่องเขาสุดจริง ไปครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับผม โอเค แล้วก็ถึงทางออกแล้วนะครับผม ได้มา สี่แสนสามหมื่นหกพัน แล้วผม ฆ่าไป สี่ตัวนะครับผม อิ่มครับผม รอบนี้ อิ่มๆนะครับผม ขอบคุณด้วยนะครับผมที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ